สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DreamMakerChannel ช่องคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> ก็คลิปที่อัดไว้ก่อนหน้านี้นะ <laughs> เสียไฟล์เสียงแบบเสียมากคือตั้งค่าผิดอ่ะมันไปอัดด้วยไมค์ <laughs> ของเว็บแคมนะ ไฟล์เสียงเสียหมดเลย คือแบบ ก็อัดให้ดูใหม่แล้วกันนะ แต่ว่าประกอบใหม่ไม่ได้นะมันทำไปแล้ว วันนี้เราก็จะมาพูดถึงชุด Stabilizer นะ ของ DT-03 นะ มันก็จะมีชิ้นด้านหน้าอย่างนี้ แล้วก็มีชิ้นที่อยู่ด้านหลังอย่างนี้นะ มันจะมีสองชิ้นมาในเซตนะ ซึ่งในเซตของเขาเนี่ยก็จะมีสีน้ำเงินมาให้อีกสองอันนะ มันต่างกันตรงที่ความแข็งของมันนะ คือ เจ้าสีแดงเนี่ยมันจะบางกว่า มันจะประมาณมิลหนึ่งนะ ก็เรียกว่าแบบ soft ส่วนเจ้าสีน้ำเงินเนี่ยก็ประมาณสักมิลครึ่งได้นะ ก็เป็นแบบ hard คราวนี้ก็มาถึงคำถามว่าชุด Stabilizer มันทำอะไรดีกว่านะ ตอนก่อนที่จะประกอบเข้าไปนะ ที่ซื้อมาก็เข้าใจว่าเออ มันน่าจะเป็นตัวที่ช่วยแบบ จับให้ขามันมีความแข็งแรงมากขึ้นหรืออะไรเงี้ย เพื่อให้โช้คมันมีแรงมากขึ้นใช่ไหมเพราะว่ารถคันนี้ต้องบอกเลยว่า DT-03 ค่อนข้างหนักนะ โช้คมันยุบยุบสุดง่ายมาก เออโช้คมันนิ่ม ถ้าเราใช้โช้คเดิมๆของเขานะ ที่เป็นโช้คน้ำมัน ก็เข้าใจว่าอันเนี้ยมันเป็นชุดที่ช่วยให้แบบเหมือนเหมือนดันดันขึ้นอ่ะเออ แต่ว่าจริงๆแล้ว <laughs> ต้องบอกว่าเข้าใจผิดนะเออชุด stabilizer เนี่ยไม่ใช่ชุดที่ช่วยแบบดันโช้คขึ้นมาหรืออะไรยังไงนะ มันเป็นชุดที่ช่วยให้ขาตรงเนี้ย อยู่นิ่งขึ้นนะ นิ่งขึ้นในที่เนี้ยหมายความว่าเวลามันวิ่งนะ บางทีมันจะสั่น มากเงี้ย แต่ว่าชุดขาตรงเนี้ยจะช่วยให้มัน smooth ขึ้น ให้มันแบบไม่ไม่สั่นคแคกแคกมากนัก เพื่อความแบบ มีเขาเรียกว่ามีเสถียรภาพในการวิ่งที่แบบ ล้อไม่ส่ายอ่ะเออ ทำไมถึงเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวดูของล้อหลังนะ ไม่แน่ใจว่าพอเห็นชัดหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าของล้อหลังเห็นป่ะไอ้เส้นสีแดงเนี่ย มันพาดทับ ล้อเลยนะ คือมันดันแกนล้อเลยนะ เออ ตอนประกอบเสร็จก็แบบ เฮ้ย มันดันแกนล้อเลยเหรอวะ มัน มัน มันใช่เหรอเนี่ย มันไม่ทำให้แบบ รถวิ่งช้าลงหรือว่าเสียดสีหรืออะไรอย่างเงี้ยเหรอ สรุปคือถูกแล้วนะ ประกอบอย่างเงี้ยถูกแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวให้ดูว่ามันดียังไงนะ คือมันอาจจะต้องแลกกับการเสียดสีไปนิดนึงอะแต่ว่า ล้อมันจะไม่สั่นนะเวลาวิ่ง เดี๋ยวทำให้ดู โอเค ก็วางให้ล้อมันลอยจากพื้นแล้วนะ หวังว่ามันจะไม่พุ่ง <laughs> หล่นจากโต๊ะไปนะ โอเค เดี๋ยวลองก่อน อ่า โอเคนะ เรามาดูความสั่นของล้อกันนะ เฮ้ย ลื่นลื่นลื่นไหลไหลน่ากลัวจัง อ่ะ ดูอีกทีหนึ่งนะ เห็นไหม สรุปว่าที่มันไปดันแกนล้อไว้อะก็คือทำให้ แกนล้อมันไม่ส่ายขึ้นลงนะ ต้องต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนก่อนจะใส่เข้าไปนะไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ให้ขอโทษด้วย คือแกนล้อมันจะสั่นขึ้นลงอย่างมากนะซึ่งล้อมันก็จะสั่นขึ้นลงด้วยนิดหน่อย แต่ว่าเมื่อกี้ถ้าเห็นนะก็จะเห็นเลยว่ามันแกนล้อมันมันนิ่งมากทั้งสองฝั่งเลย ก็คือ เนี่ยแหละคือชุด stabilizer คือชุดที่ช่วยทำให้ ล้ออ่ะมันนิ่ง พอล้อมันนิ่งแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมันก็หมายความว่ารถจะไม่ซีซัวกระโดดไงเพราะว่าถ้าแกนล้อมันขึ้นขึ้นลงลง เอ่อรถมันก็น่าจะมีการเสียอาการโดยแบบไม่จำเป็นนึกออกปะอ่าแต่ว่ามันก็ต้องแลกกับการที่ โดนไอเนี้ย โดนแกนอันเนี้ยเสียดสีไปนะ แล้วถามว่าถ้าเราไม่อยากใส่ชุด stabilizer ได้ไหมคำตอบก็คือน่าจะ น่าจะได้เหมือนกันนะในกรณีที่ เราจะไม่ใส่ของล้อหลังนะก็ให้ซื้อไอชุด Universal ไอที่เป็นตรงล้อเนี่ยมาเปลี่ยนก็ได้นะมันก็น่าจะมีอาการที่แบบว่าสั่นน้อยลงนะแต่ว่าชุดนั้นแพงมากครับ <laughs> ชุดแกนล้อนี่แพงมากนะชุดแกนล้อนี่ประมาณจะเป็นพันหรือเปล่าจำไม่ได้แต่ก็คือโอเคล้อเราก็จะไม่สั่นแบบอย่างนั้นนะแต่อันเนี้ยมันก็ไปดันได้ ทำให้ล้อไม่สั่นเหมือนกันมีการเสียดสีนิดหน่อยแต่ว่ามันก็เป็นสีแดงที่แบบเขาน่าจะทำลื่นมานะโอเค แต่ถ้าไม่สบายใจก็ทาจาระบีลงไปหน่อยก็น่าจะลื่นเช่นกัน <laughs> เดี๋ยวจะลองเอาไปเล่นก่อนนะแล้วเดี๋ยวมา รายงานให้ฟังอีกทีว่ามันมันดีไหมนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันนะโอเคนะ ก็น้องดำกลับลงมาทดลองนะว่าวิ่งแล้วมันดีขึ้นไหมนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ก็มาลองเล่นกันนะว่ามันดูมีอาการยังไงไปวิ่งตรงๆวิ่งอะไรเงี้ย อาจจะไถขวานิด ดูเขานิ่งขึ้นนะหรือเปล่าวะหรือว่ามโน อาการมโนจากการแต่งหรือเปล่า แต่ก็เหมือนจะดีนะ เหมือนจะดีขึ้นดูล้อดูอะไรอาการเขานิ่ง <laughs> หรือมโนก็ไม่แน่ใจ แต่ดูจะนิ่งขึ้นจริงๆนะ ดูดูดูรถนิ่ง แต่ก็จำไม่ค่อยได้หรอก เพราะว่ามัน มันแบบ มันก็ไม่ได้เล่นเยอะขนาดนะ มันเล่นทีเดียวแล้วก็ไปแต่งเลยอ่ะ ใช่ไหมล่ะ แต่ดูดีนะ ดูเหมือน การควบคุมมันมันดูดีอ่ะ หรือเปล่าวะ <laughs> ไม่แน่ใจ อาจจะเป็นอาการมโนก็ได้นะ แต่รู้สึก ต้องไปเทียบวิดีโออะว่าแบบ ความ ความส่ายของล้อหลังหรืออะไรเงี้ย มันมันดีไหม แต่ที่รู้สึกได้ก็คือรู้สึกเหมือนแบบ เอื้อ <laughs> เจ็บ ที่ที่รู้สึกตอนนี้ก็คือเหมือนรถมันมันดีนะ เออใช้คำว่ารถมันดีแหละ สรุปว่าน่าจะดีขึ้นอยู่นะ แต่แบบ พอดีมันเล่นรอบเดียวแล้วมันก็ไปอัปเกรดมาเลย มันก็เลยตอบยากว่า มันมันมันดีขึ้นขนาดไหน แต่แต่ตอนเนี้ยที่เห็นเห็นก็คือดีเลย เฮ้ย อย่าบอกนะว่าถ่านจะหมดแล้วทำไมแป๊บเดียวเอง <laughs> ก็ไปเล่นมาแล้วนะ เมื่อกี้ <laughs> โอเค โชคดีนะ แดดไม่ร้อน อ่ะ ก็มาเล่าให้ฟังดีกว่า ก็คือ ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือว่ามันดีจริงนะ ก็คือรู้สึกเหมือนแบบรถมันก็วิ่งดีอะนะ คือ มันก็จำความรู้สึกไม่ค่อยได้หรอก เพราะว่ามันเล่นไปแค่ทีเดียวแล้วก็มาอัปเกรดใช่ไหม จริงๆ ถ้าเราเล่นหลายๆทีแล้วเราค่อยมาอัปเกรด เราก็น่าจะรู้อาการมากกว่านี้ อ่ะ แต่ที่จะเล่าให้ฟังก็คืออย่างนี้ คือหลังจากที่ใส่เจ้า Stabilizer แล้วเนี่ย ด้านหลังมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ แต่ด้านหน้าเนี่ย คือทำการปรับแต่งอีกนิดนึงก็คือย้ายโช้คนะ ย้ายโช้ค จากรูนอกเนี่ยเข้ามารูด้านในนะ เพราะว่าตอนแรกอ่ะมัน เอ่อ เขาทำมาให้มันอยู่ด้านนอกใช่ไหม แล้วก็ใส่ที่กดสปริงที่ ยาวกว่านี้นิดนึง พอมันรวมกับไอตัว Stabilizer เข้าไปอ่ะ พอยกนะ มัน มันไม่ มันไม่ให้ยกงี้เลย มันแข็งมากเลย คือมัน มันไม่ให้ตัวเลย แต่ตอนนี้คือมัน มันให้ตัวนิดหนึ่ง อ่า เห็นไหม อย่างงี้ สามารถที่จะแบบ เขาเรียกว่าอะไร เวลาวิ่งผ่านเนินหรืออะไร ให้มันมีแบบล้อหนึ่งติดล้อหนึ่งยกพอได้นะ แต่ว่า ถ้าเป็นตอนแรกที่เอาเอาโช้คมาตรงเนี้ย มันจะแข็งมันมันยกแล้วมันมาทั้งมันมาทั้งยวงเลย มันไม่มีการแบบว่าให้ตัวได้นิดหน่อยอย่างนี้นะ เพราะว่าพอเราย้าย โช้คเข้ามาข้างในรูหนึ่งอ่ะมันมันจะนิ่มขึ้นนิดหนึ่ง ตรงตรงจุดสตาร์ทของมันจะนิ่มขึ้น ก็เลยย้ายเข้ามานะ แต่ยังไม่ได้ลองใส่สีน้ำเงินเข้าไปนะ ว่าถ้าใช้ด้านหน้าแข็งขึ้นนะจะเป็นยังไง ส่วนตัวก็มองว่าจริงๆอ่ะแค่สีแดงเนี่ยน่าจะพอแล้วนะ คิดว่าสีแดงน่าจะเป็นสำหรับคนที่ใช้มอเตอร์ไม่แรงมากนะ แต่ว่าถ้าคนที่จะใช้มอเตอร์พวก brushless อ่ะ ก็น่าจะต้องเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเพราะมัน เออรถมันจะแรงกว่านี้เยอะ ในส่วนของด้านหลังเนี่ยก็เป็นรูด้านนอกดีแล้วนะ อันนี้ค่อนข้างพอดีแล้วนะ ไม่จำเป็นต้องไปย้ายเข้ารูใน อันนี้มัน มันให้ตัวได้อยู่แล้วนิดนึง เผลอๆไม่พอด้วยซ้ำจริงๆ <laughs> อยากให้มันแข็งกว่านี้นิดนึงด้วยซ้ำแต่ว่ามันมันพอแล้วมันมันได้แค่นี้แหละ คิดว่าถ้าอยากให้มันแข็งกว่านี้นิดนึงก็คือต้องเปลี่ยนสปริงแล้วนะ เพราะว่ามันมันสปริงมันได้แค่นี้ ส่วนตัวก็เล่นแค่มอเตอร์เดิมๆนะ torque tune นะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนมันหรอก เพราะงั้นสำหรับชุด Stabilizer ก็มองว่าก็เป็นของที่โอเคอยู่นะ น่าจะใช้งานได้ดีอยู่นะ อืม ก็ ใครอยากใช้ก็หาซื้อมาลองใช้นะ ถ้าเป็นรถที่วิ่งแบบ เร็วมากใช้พวก brushless motor ก็ใส่สีน้ำเงินดูก็ได้นะ มันน่าจะ ช่วยได้ดีกว่า เพราะว่ารถมันแรงมากไง แต่ถ้าแบบมอเตอร์ธรรมดา มอเตอร์ torque tune หรือว่า มอเตอร์ sport tune ก็น่าจะใช้แค่สีแดงก็พอนะ เออ งั้นสำหรับวันนี้ก็จะจากลากันไปแค่เท่านี้นะ <laughs> แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะสำหรับวันนี้ก็ลาก่อย